ข่าวอีกขั้วหนึ่งเป็นขั้วอำนาจเก่า
ขั้วเก่าไป ครับ
ตอนนี้ ยึดถือลัทธิเต๋าครับ ใช้ความนิ่งความสงบสยบความเคลื่อนไหว
ไม่เคลื่อนไหวจริงเหรอ
ไม่เคลื่อนไหวลับหลังอาจจะทำกันยังไงก็แล้วแต่ อาจจะอาศัยกลไกทางกฎหมายและปล่อยให้เส้นทางการเดินของแปดพรรคโดยเฉพาะก้าวไกลไปติดกับดักว่าข้อกฎหมายและกติกา
อืม
ตอนนี้ฝั่งขั้วอำนาจเก่า ถ้าปล่อยมองเห็นแล้วถ้าปล่อยให้ก้าวไกลตั้งพรรคตั้งรัฐบาลได้สำเร็จมีพิธาเป็นนายกเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะร่างกฎหมายหรือ มรดกและเอาผิดกับ
คสช
คสช.
ก็คือ
ที่
คือเอาผิดกับการกลุ่มคนที่รัฐประหารเขาเรียกมาตราอาญาหนึ่งหนึ่งสาม
รัฐประหาร อืม
เรามองแค่หนึ่งหนึ่งสองนะแต่หนึ่งหนึ่งสามอ่ะเพราะ
ยังมีพ่วงไว้อีกหนึ่งมาตรา
เพราะเพราะต้องบอกว่าในสี่ปีที่ผ่านมาก็ก้าวไกลก็พยายามเสนอกฎหมายเหล่านี้
อ่า
ยกเลิกคำสั่งม สี่สิบสี่มาปกป้องตัวเองแล้วแต่เนี่ยเพื่อกลับไปใช้หนึ่งหนึ่งสาม
ครับ หนึ่งหนึ่งสามคืออะไรหนึ่งหนึ่งสามใครที่เป็นปฏิปักษ์ใครที่มีทำกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ถูก ซึ่งซึ่งกลุ่มที่รัฐประหารกลัวมาก
กลัวว่าจะลื้อตรงนั้นขึ้นมา
เขาบอกเขาบอกว่าเนี่ย มันลงจากหลังเสือแล้วกลัวโดนตัวนี้ไง ลงจากเดือกลัวหนึ่งหนึ่งสามไง
ลุงตู่ก็เคยพูดนะนายกก็เคยพูดเรื่องของลงจากเสือและเสือกัดเนี่ยก็ต้องลงให้นิ่งต้องมีความมั่นคงพอปฏิกิริยาของขั้วอำนาจเก่าอย่างหนึ่งที่ส่งสัญญาณว่า
ยังไม่ยอม
ถึงจะแพ้แต่ยังไม่แพ้
การประชุมพรรค รวมไทยสร้างชาติเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา มีโค้ดลับเหรอ
นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่โอกับพี่วีเป็นคนบอกนะ คนในพรรครวมไทยสร้างชาติอะเป็นคนบอกและพูดกับเราว่าสัญญาณหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดกับบรรดาสส และแกนนำของพรรครวมไทยสร้างชาติ บอกว่า ตอนนี้สถานการณ์ตรงนี้ปล่อยให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาลไปพวกเราต้องนิ่งกันไว้
ไม่จบแค่นั้นสิ
แต่เกมเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้น มันยังมีจังหวะเวลาของมัน
เออ
อ่าทำให้ทุกคนประเมินว่ามันมีโอกาสที่จะเดินโหมดเข้าไปสู่การจัดตั้งรัฐบาล อีกรอบหนึ่งครับ
อ่าโอกาสที่กลับมาสู่อำนาจได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันและตอนนี้กลเกมที่ไม่ยอมแพ้เพื่อเดินไปสู่อำนาจอ่ะมันจะติดล็อกกันอยู่ สาม สี่ ห้า ประเด็นนี้ครับ
ประเด็นแรกเลยตอนนี้การสุมไฟวาทกรรมการแก้ม หนึ่งสอง อาจจะเกินเลยไปจากที่ฝ่ายที่คิด คิดตอนแรกๆก็ได้
อืม
ตอนแรกๆเห็นยังถ้ามีการนโยบายเรื่องแก้หนึ่งสองสวจะไม่มีการโหวตให้
อืม
ตอนหลังทางแปดพรรคแล้วก็ก้าวไกลเองคุณพิธาก็ดึง ฟืนออกจากไฟ ไม่มีนโยบายแต่ก็ยังเคลื่อนโดยพรรคก้าวไกล
หนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งในบริบทของก้าวไกลที่ประกาศไว้และหาเสียงครับแต่หนึ่งหนึ่งสองไม่อยู่ใน
ครับ
เอ็ม โอ ยู อย่างไรก็ตามวาทกรรมและไฟที่ลุกฮือว่าด้วยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่เกี่ยวพันกับสถาบันและคดีหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนั้น
ครับ
ทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาว่าสวที่เป็นคนโหวตเนี่ยตามรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลจะเดินหน้าโหวตไหมอันนั้นประเด็นหนึ่งสวในกลุ่มหนึ่งตอนนี้พี่วีล่าสุดผมตรวจสอบมาโดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากสนชเก่า
โอ้สนชเก่าเลยเหรอ
กลุ่มที่มาจากสนชเก่าที่มาเป็นสวในปัจจุบัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แตกแถวเหรอ
ไม่มีใครแตกแถวเลยสักคนนึง
และตอนนี้ ก้าวไกลได้ถึงเท่าไหร่ยี่สิบยัง
สิบเจ็ดครับตอนนี้
ลดลดอีกแล้วเหรอ
ลดอีกแล้วผมถามเมื่อก่อนเข้ารายการนี่แหละ
ตอนแรกยี่สิบตอนหลังเหลือสิบแปด
อืม
ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดเหรอโอ้นี่ต้องใช้หกสิบสี่เสียงนะฮะ
ครับ มีมิสเตอร์ติ๊กอยู่ <laughs> มิสเตอร์ติ๊กอยู่ครับอันนี้หนึ่งนะต่อไปกับดัก
เออ กับดักว่าด้วยคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะกรณีของคุณพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีไม่รู้เส้นทางจะจบแบบไหน
กรณีของพิธาพิธาอาจจะบอกกับทุกคนได้ว่าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่สิ่งที่พิธาทำพิธาทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม
ครับ
และการกระทำนั้นรู้ทั้งรู้อยู่ว่าตามหมวดว่าด้วยคุณสมบัติสสและคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันห้ามไว้ในวงเล็บสามและตอนนี้กับดักเนี่ย จะเป็นหนึ่งในกลไกว่าแพ้แต่ไม่ยอมครับ
อ่าแน่นอนครับมันมีขยายมีนักข่าวผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ท่านรองวิษณุ
อืม
จนขยายว่าถ้าเกิดว่า คุณพิธาขาดคุณสมบัติ สุดท้ายต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศไหม
เออ
เพราะไปเซ็นลงนามซึ่งผมว่าไอเนี้ยไอเนี้ยคิด
เป็นตัวปั่นป่วนมากกว่ามั้ง
ไอเนี้ยคือ ความเป็นโอกาสเกิดขึ้นน่ะน้อยมาก
เออ
แต่ก็สร้างความปั่นป่วนให้เห็นเลยครับให้เห็นความพยายาม
ครับ
ให้เห็นความพยายาม
เป็นความพยายามที่โยน
ครับ
โยนลูกบอลออกไปสู่สนามที่มีผู้เล่นมากรายได้แสดงความคิดเห็นกันครับ
กลไกอีกตัวหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยคือกลไกที่แกร่งที่สุดของขั้วอำนาจปัจจุบัน
คือ
ของขั้วอำนาจเก่าก็คือสวพี่โอบอกเอง
นี่ไง
สวสองร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่าโอ้ตั้งมากับมือเนี่ยเกินโอ้โหมันเกินสองร้อยห้าสิบไม่ไม่เกินสองร้อยยี่สิบ
ก็ผมถามเขาเขาบอกว่าตอนนี้มีคนติ๊กอยู่
ครับ
และหนึ่งที่ไม่แตกแถวแน่นอนเลยยืนยันได้เลยคือกลุ่มที่มาจากสนชเก่า
นั่นไง
และตอนนี้มีคน เดินสุ่มตรวจและเขาสำรวจกันอยู่เป็นการภายใน
ใช่ไหม
ว่าจะเอาอย่างไรกับทิศทางการโหวตในอนาคตครับ
พี่โอนอกจากเรื่องบล็อกโหวตแล้วสวบางคนยังชงอีกยังมีช่องโหวตไม่ยอมแพ้เนี่ยชงรัฐบาลแห่งชาติอีกอย่างน้อยเพื่ออะไรเพื่อแชร์อำนาจคือแพ้แล้วยังขอแชร์อำนาจเนี่ยเพราะรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยไม่มีฝ่ายค้านไงเป็นรัฐบาลทุกพรรคยังมีความคิดแบบนี้ถึงแม้จะโอกาสยากก็ตาม
อ่า นี่ ยังมีความคิดครับ แนวทางนี้เป็นข้อเสนอโดยอดีตปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
จะเด็ดอดีตอธิบดีกรมที่ดินด้วย
โอ้
จะเด็ดอินสว่าง
แกสุดโต่งไหม
อ่า
สุดโต่งไหม
โหเสนอโยนระเบิดไปบอกว่าประเทศเรามีความจะรวม เสนอองค์ความรู้กันใน กันมาธิการครับ ว่า
วันนี้วันนี้ท่านรองวิษณุให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยพี่โอ
อาจารย์วิษณุว่าไงนะ
ไม่มีช่องเกิดรัฐบาลแห่งชาติทำไม่ได้ ยกเว้นไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญมีสองร้อยกว่ามาตราคุณจะไปยกเว้นได้อย่างไร
อ่าเห็นไหม
ไอ้เรื่องนี้น่าจะยุติไหมแต่แต่ที่สิ่งที่ยกมาคือให้เห็นความพยายาม
ยุติ อ่า
ของกลุ่มที่แพ้และไม่ยอม